ตลอดช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับแมนยูนั้น เขามีทั้งช่วงเวลาที่ดีและร้ายปนๆกันไป บทจะดีก็ดีไปเลย เป็นที่พึ่งพาในยามยาก หรือกระทั่งแบกเพื่อนๆเขาก็สามารถทำได้ แต่ในส่วนที่แย่นั้นก็หนักเอาการ เพราะเขาจะเปลี่ยนตัวเองจากที่พึ่งพาของเพื่อนๆ กลายเป็นตัวไร้ประโยชน์ในทัพไปในทันที เพราะเขาแทบจะยืนแข็งทื่อเป็นรูปปั้นอยู่ท่ามกลางสนามรบไม่ไหวติง ไม่ช่วยอะไรเพื่อนเลย แถมเป็นภาระอีกต่างหาก หากใครมาบ่นหรือต่อว่าลูกากูก็จะตอบโต้ด้วยการชูนิ้วโป้งใส่และยิ้มกระชากใจใส่ไปหนึ่งที
Yeah, boy.
ซึ่งมันเปรียบเหมือนกับการนำตู้เย็นไปตั้งอยู่กลางสนามรบที่ใครๆก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ จนทำให้ผู้ที่ผ่านมาพบเห็นเหตุการณ์นี้ ต่างก็ล่ำลือกันไปปากต่อปาก จนคนทั้งโลกรู้จักลูกากูกันในฐานะตู้เย็น สภาพจิตใจของลูกากูตลอดช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับแมนยู นับวันก็มีแต่แย่ลง เพราะเขาถูกผู้คนที่นั่นล้อว่าตู้เย็นตลอดเวลา ซึ่งมันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นและสภาพจิตใจของเขาไปด้วย ทำให้เขาเริ่มกินมากขึ้นเพื่อผ่อนคลายความเครียด แต่นั่นมันก็ทำให้เขายิ่งดูเหมือนตู้เย็นเข้าไปใหญ่ เลยโดนล้อหนักกว่าเดิมเลยทีนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็ได้ให้โอกาสกับลูกากูอีกครั้ง เมื่อได้มีจดหมายจากต่างแดนมาสู่ขอลูกากูให้ไปเฝ้ารังพญางูใหญ่อินเตอร์มิลาน และเสนอเงินสินสอดให้ถึง 74 ล้านปอนด์ เกือบเทียบเท่ากับตอนที่แมนยูซื้อมา จึงทำให้แมนยูตกลงรับข้อเสนอทันที ชีวิตใหม่ในต่างแดนของลูกากูเรียกได้ว่าเป็นอย่างฝันเลย เพราะเขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับที่ใหม่ได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่นี่นั้นมีบรรยากาศที่แตกต่างกับช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแมนยูและเชลซีอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะเขาทั้งเป็นทั้งที่รักและที่ยอมรับของทุกคน จนเขาสามารถฉายแววความเก่งที่ดีที่สุดในชีวิตออกมาได้ และพาพญางูอินเตอร์มิลานบุกขยี้ศัตรูไปมากมาย เขาใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปี ก็สามารถพาอินเตอร์มิลานก้าวสู่จุดสูงสุดได้สำเร็จ ลูกากูจึงถูกยกย่องจากเพื่อนๆและแฟนๆของอินเตอร์มิลาน ว่าเขาคือฮีโร่ผู้กอบกู้อินเตอร์มิลาน ทำให้ลูกากูมีความหวังว่าที่นี่แหละอาจจะเป็นบ้านที่เขาตามหามานานเสียที แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาก็ค่อยๆหมดลงไป เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา เนื่องจากเชลซีในตอนนั้นที่เห็นว่าลูกากูได้ดิบได้ดีกับอินเตอร์ และดูเติบโตเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก จึงอยากได้ลูกากูกลับมาอยู่ที่เชลซีเป็นรอบที่2 ซึ่งในตอนแรกทางอินเตอร์ก็ไม่อยากให้ลูกากูกลับไป แต่พอเจอเชลซีใช้ไม้เด็ดยื่นเงินจำนวน 97.5 ล้านปอนด์เข้าไป อินเตอร์มิลานก็ไม่สามารถต้านทานพลังเงินของเชลซีได้ ลูกากูจึงได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เชลซีอีกครั้งเป็นรอบที่ 2 หลังจากกลับมาที่เชลซี จากการที่ลูกากูถูกใช้งานมาอย่างหนัก ก็ทำให้เขาเริ่มมีอาการบาดเจ็บ และไม่สามารถช่วยเชลซีได้เท่าที่ควร และด้วยค่าตัวที่ซื้อกลับมาที่แพงแสนแพงทำให้เขาเริ่มถูกต่อว่าและถูกดูถูกอีกครั้ง จึงทำให้เขาเริ่มมีความคิดอยากกลับไปที่อินเตอร์มิลาน จึงเริ่มทำตัวงอแง เริ่มไม่ยอมมาฝึกซ้อม และไปไล่วิจารณ์นายกองของเชลซีในตอนนั้นอย่างทูเคิลแบบเสียหายๆ โดยเขากล่าวโทษทูเคิลว่าที่เขาฟอร์มกากนั้นเป็นเพราะกลยุทธ์ที่ไม่ได้เรื่องของทูเคิล และเขาทำแบบนี้ทุกวันจนภายในค่ายของเชลซีนั้นลุกเป็นไฟ จนสุดท้ายแล้วเชลซีจึงต้องยอมตามใจลูกากู ปล่อยให้ลูกากูกลับไปที่อินเตอร์มิลานได้ ในเงื่อนไขของการยืมตัวอีกครั้ง โดยอินเตอร์มิลานต้องจ่ายเงินค่ายืมตัวเป็นจำนวน 7 ล้านปอนด์ การกลับมาที่อินเตอร์มิลานของลูกากูในรอบที่ 2 นี้ ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิด เพราะเขาไม่ได้ฟิตและเก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ถึงแม้เขาจะไม่เก่งเหมือนเดิม คนที่อินเตอร์มิลานก็ยังคงรักและเคารพเขาเหมือนเดิม โดยคนในเมืองต่างช่วยกันเก็บเงินและพยายามที่จะซื้อตัวลูกากูกลับมา เมื่อครบกำหนด 1 ปีที่อินเตอร์ยืมลูกากูมา อินเตอร์ก็ได้จัดเตรียมเงินค่าตัวไว้เป็นอย่างดี เพื่อไปสู่ขอลูกากูจากเชลซี แต่อนิจจายังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ยื่นเงินเข้าซื้อลูกากูอย่างจริงจัง ลูกากูก็ได้ออกมาประกาศว่าเขาไม่ได้อยากย้ายไปอินเตอร์ แต่เป้าหมายของเขาตอนนี้คือการย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสค่ายกลาดิเอเตอร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นคู่อริกันกับอินเตอร์มิลาน เรื่องนี้สร้างความโกรธเคืองให้แก่อินเตอร์เป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นเหมือนการหักหลังกันซึ่งซึ่งหน้า ทั้งๆที่ก่อนหน้าก็คุยกันอย่างดิบดีแล้วว่าจะย้ายไปทำให้อินเตอร์ต้องออกมาประณามการกระทำของลูกากู และเรียกเขาว่าคนทรยศ สุดท้ายนี้เส้นทางชีวิตของลูกากูจะไปจบลงตรงไหน เขาจะหาบ้านที่รักเขาอย่างแท้จริงเจอหรือไม่ หรือเขาจะต้องย้ายถิ่นฐานพเนจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ และต่อจากนี้เราก็คงต้องติดตามกันต่อไป
ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก
กดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า